เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสุชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานย้ำอาชีพอิสระ สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รับเงินเยียวยาได้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีชัยวุฒิยังเชื่อไม่มีชื่อจองกฐินซักฟอกย้อนปมดาราคอเอาท์รัฐมนตรีแค่เตือนไม่ได้ดำเนินคดีพร้อมกับย้อนถามเฟคนิวส์มีจริงหรือไม่แล้วรัฐมนตรีผิดตรงไหน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจทางหลวงแจ้งกรณีติดตั้งกล้อง สิบสี่ ตัวแยกไฟแดงรังสิตบางบัวทองเป็นการทดสอบระบบตรวจจับการฝ่าฝืนจราจร ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดรอบสองให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขลงทะเบียนลดดอกเบี้ยเงินกู้เหลือร้อยละหนึ่งต่อปีนาน สี่ เดือน สิบหกถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup